ป๊าด เสียงอะไร
โอ้ย พุ่นน่ะ เชื้อมันอยู่ข้างใต้เนี่ย
โอ้โห เชื้อเห็ดปวก นี่ล่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายกอชาแนล มาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ อยู่ข้างท่งนา มาเก็บเห็ดกับลูกๆ หลานๆ อ๋อ เพีย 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 ทางนี้เหรอ นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่
ไปถ่ายทางโน้นก่อน
หาไปเอาถุงมา โอ้ ไม่เห็นเลย โอ้ my god ไปเอาถุงมา
ไปถุงมาเร็ว
เอาถุงอยู่รถ
โอ๊ย โอ๊ย ผา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
มันจะเกินไปแล้ว
โอ้โห
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูก เอาถุงมาเลยนะ
ตุปูติปิอยู่
ไปปีหนึ่งเนี่ย
ไปไหน
ออกสนามเหรอ
โอ้บ่ นี่มา
โอ้โห ใส่ ใส่
ตุปูติ
ใส่ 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 อุ้ย พี่แม่
เออ เดี๋ยวเอา
ป๊าด พี่แม่ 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 จึก จึก จึก
โอ้ มันดินเหนียว
ก้น เออ นั่นแหละ ไว้เอา
ต้องไอ้นี่ออกนะค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นดินเหนียวแล้วค่ะ ต้องบี้ออกค่ะ
เออ ซ้ายนั่นก็ยังมาถ่ายที่
อ๋อ
ข้างล่างแล้ว
โอ้ย อ่ะ
เอาขามันหน่อยเนาะ
ขามันสั่น มันอยู่ดินเหนียว
เออ มันอยู่ดินเหนียว เห็นอยู่ อุ้ยคุณนี่
ใส่
นี่
โอ้พุ่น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  เดี๋ยวนะ
อุ้ยพี่ดิ
อุ้ยอุ้ยนี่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 
ว้ายเต็มเลยตาอูด หอยย่างเจียวไปเลย ย่างแล้วเนี่ยพี่น่ะ จุปูอยู่เต็มเลยไง
ฮะ
นี่นี่
ใส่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 ยานเหยียบเห็ด
เจ้าระวัง
ระวังตกตายด้วยนะ
ย่าเบิ้งเลยล่ะ เนี่ยไทย โอ้ยหยุดหยุดหยุดตรงนั้นแหละลูกเก็บใส่ถุงได้แม่กองไว้ให้เห็นไหมลูก หาดูหาดูมาตรงนี้ก็มี เอาไป โอ้สามดอกด้วยนี่ยาย
เออ เอ้าเพีย
ป๊าดพุ่นน่ะ หามาเอาตรงนี้ลูกอ่ะมาเก็บตรงนี้อ่ะเอาใส่ถุงเรา
โอ้ยดอกนี่ไหม
ว่าตรงนี้ก็มีนะ
กองไว้กอง
หามาตรงนี้ก่อนเราทำเป็นที่เป็นหน้าเป็นหน้า หาดูตรงนี้ดู ดูเห็นไหม
ไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอ้ย
โอ้มันเป็นดินเหนียวนะคะท่านผู้ชม
เออ
เดี๋ยวเปล่าลูกโอ้ยเอาบ่ได้เอาตะกร้างมาอยู่นิ่งๆลูก
อย่าเหยียบ ว่าเป็นหยังดอกกองไว้ก็ได้ ก็ว่าถือว่ามันสิได้หลายปานนี้
ว่าเมื่อไหร่จะได้ลงเนี่ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันโอ้โหค่ะ
ไม้ปักดาแขนนี่
มาปักดา
เออ เออ
นี่แม่นี่
เออ
เออ
เอา
เอาจับต้นมันอย่างนี้ลูกจับต้นมันอย่างนี้นะลูกนะ
เออ
นี่
เออ เออ เออ
นี่นะหยิบเอาเหยียบโคนจับโคนมัน
เจ็บขา
นี่นะคะ มันเป็นดินเหนียวเนาะขามันเลยสั่น นะเออโอ้อวบผักงามค่ะ โอ้ยพ่นนะเริ่มเหี่ยวแล้วเด้นี่ เริ่มเหี่ยวแล้วเด้นี่
แม่นบ่อนี้บ่อน้ำของเรามีพญานาคไหมอ่ะ
ไม่มีหรอกลูกอ่ะ หาเก็บเอาลูก
แม่รู้ไหมว่าทำไม
มันเหี่ยวเหรอคุณยายนี่
แม่นแม่น
กินได้
<laughs> ตรงได้
แม่น
นี่ดิน
แม่น
ฝนมันแตะเพราะว่าฝนตกเมื่อกี้เลย ก็เลยขึ้นมา
อะไรลูก
แม่รู้ไหมว่าทำไม เกาะที่ไม่มีวันจมทำไมมันถึงจม
เพราะว่าฝนมันตก
ไม่ใช่ ยอมแพ้อย่าง
เพราะอะไร
ยอมแล้ว
เพราะ
โอ๊ยระวังหัวนะ
เกาะนั้นมันมีพญานาคอยู่แล้ว
โอ้ เออ
คนก็นับถือต่อมา
คนทำ
คนไม่นับถือ ขอแต่ของพญานาคก็เลย ปล่อยเกาะอันนั้น
ให้จมเลยใช่ไหม
จมเลย
โอ้ยผีเด้อผีเด้อค่ะเด้อค่ะมันแอบอยู่เด้อ
ดื้อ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 
งัดงัด
ค่ะอันมันซ้ำนี่แหละเพราะว่า
เออมาทางพี่ก่อน
ไม่พูดอ่ะ
โอ๊ยมาเนี่ย
บ่ได้เธอเออ
สาเลย
เธอโทษพี่ออดี้อันนี้ เดี๋ยว โอ้ยท่านผู้ชม
จะเป็นลม
อันนี้
โอ้ยไม่เอาหน่อยคิดว่าตรง
มัน
ขี้ดินเหนียว หางมันเลยบ่ยาวค่ะ
แต่เดี๋ยวลูกหิวนมเนี่ย ลูกสิห้องเด้
เอาไว้ดูดนมเหี่ยวยายอ้อยไปก่อนอยู่กับยายอ้อย โอ้งัดบ่ขึ้น มันติด
ให้ผาดึงให้ไหม
เดี๋ยวแม่
ดึงเลยเลย
ดึงว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวแม่จะงัดอันนี้ไว้ให้ผา
ผาผาดึง
เดี๋ยวแม่จะงัดไว้ให้ผานะ โอ้ เออ
มันถูกหักไหมเด้
มันเป็นดิน
มันขี้หินไหม
มันเป็นดิน
ลองดึงเลย เพราะว่าไอ้
เอ้า
เออใช่มันมีแค่นี้แหละ เพราะว่า
สั้นเพราะมันเป็นดินเหนียว
ดินเหนียว นี่นี่โอ้ดอกนี่ก็งามนะคะ
เอา เออ
นี่ห่างมันซ้ำนี่แหละเพราะว่า มันไปต่อบ่ได้ขี้ดินเหนียว นี่ลูก
โอ้มือก็สักลายเนาะ
จากลายใหม่
อันนี้ลูก อันนี้นี่นี่น้อยๆลูกดึงเลย
เอี้ยเอี้ยเอี้ย
อ่ะดึงเฮ้ยไม่พอแล้ว
โอ้ย ระวังด้วยนะ ไปมอเตอร์ไซค์ มาเหนื่อยนะคะ
อย่าไปนี่มันสามันสีตกน้ำได้ลูก
บ่คุ้ม
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ นั่งอยู่ตรงนี้แหละลูก เนี่ยนั่งอยู่ข้างๆตะวุฒอ่ะ เที่ยวเถาบอกนี่
โอ้ย
เสียแล้ว
แมงบง
โอ้ยแม่ คุณแม่
เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่ คุณแม่
เอามานี่ โอ้ย เอาเพีย โอ้ย ดอกนี่แม่
โอ้ย ตก ตก
เดี๋ยวเด้อ
มันเหี่ยวเหรอ บ่เอาเด้อ มันชุ่มเหี่ยวแม่
เอามาโดด
มันเผาเหรอแม่
อีกเพีย ฮะ เพีย เพีย เพีย
พี่เด้อ โอ้ย ดอกงามๆ ไหม
เดี๋ยวได้ โอ้
เจ้าก็มาเคียงมือข่อย อ่ะ ทำเป็นอะไร
ปาด
โอ้ โอ้
เอาคือบ่เอาเสียม เหนียว โอ้ อึ๊บ เออ ดึง เอา หัวเสียมอะ
อุ๊ย อันนี้มันติด เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ดอกนี่ค่อยงามยาย
นี่อ่ะ
อีกนิดเดียว หัวน่ะ หัวออก ค่อยเด้อ ค่อยๆ
ลงต่ำจังซี่เนี่ย
มันก็เห็นค่ะ อารมณ์ดีเนาะ อารมณ์
เอางัด
ทางงัด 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 งัด ทางงัด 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 งัด ทางงัด งัด งัด เอ้ย หัวน่ะ
โอ้ย
นี่ ทางนี้อวบ ก็อวบนะคะท่านผู้ชม อวบงาม
โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พ่นนึง
มีพ่น
แม่อย่าเหยียบมันก็ นี่แตก นี่ มันสิแตกออกมาแล้วนี่
เออ อ่ะ
เนี่ย เนี่ย
เอาแกะขี้ดินออกเนี่ย
อ๋อ ถ้าเบิ่งแล้วค่ะ มีจักดอกให้ทาย หนึ่งค่ะ พ่อค่ะ นี่ค่ะ มันแอบอยู่นี่ค่ะ สอง น้อยๆ โอ้ย เหนียวปานใดดินเกิน เอาเบิ่งพุ่นน่ะ เป็นตาล้างยากเด้ค่ะ คุณยายว่าล้างยากเลยค่ะ โอ้ อวบคักอันนี้ มีอีกบ่ มีอีกไหม มีอีกไหม
เพีย โอ้ย
อวบค่ะ อวบมาก
เนี่ย เร็ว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  ว้าย เพีย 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 ว้าว เต็มเลย มูลอะไรเขาเรียก มูลไส้เดือนตัวนี่
ไหนคะ
นี่ดิ
ว้าว โอ้ คุณยายนี่เด้ อุ้ย นี่ดอกงามค่ะคุณยาย
นี่ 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 นี่
โอ้ คุณยาย นี่คืองามเลยคุณยาย
ยายกอชาแนล
คุณยาย
ยายกอชาแนล
อุ้ย คุณยายมาถ่ายสองดอกสามดอกเลยนี่ นี่ นี่ นี่หลบอยู่ นี่ค่ะ
โอ้ เพียเดียว เพียเดียว เอา เอา เพีย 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 เอา
ว่าหันว่าแม่นเห็ด เบิ่งไปเบิ่งมาหลอกขาบง่วนบักใหญ่
เดี๋ยว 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 เห็นเห็ดเด้ บ่เห็นเห็ด
อ่ะ วึบ ค่ะ เห็ดเด้อจ้า เห็ด โอ้ย เห็ดปวก เขาเอิ้นเห็ดปวกหยัง
จิก เห็ดปวกจิก นี่ นี่ นี่
อ่ะ คุณยายหยิบเอา
โอ้ เกิดไปทั่วไปทีป เกิดอยู่เสา เสาฮั้ว
เฮ้ย แมงหยัง
ซ่างมันเถาะ แมงกุดจี่ เอา หมดไป เกิดนำ เดี๋ยวให้ถ่ายว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนนะคะ เกิดอยู่จั่งซี้เด้อค่ะเด้อ มาเก็บเห็ดค่ะ ยายกอมาเก็บเห็ดนี่เกิดอยู่ทุ่งนา แต่ว่าทุ่งนานั่นมีบ่อปลา แล้วก็มีต้นพะยูงค่ะ ต้นพะยูงนี่ก็เห็ดเกิดเต็มเลยนี่ นี่ทุ่งนานะคะ ตรงนี้เป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาตามธรรมชาติ เกิดอยู่ตรง วันนี้เกิดอยู่ทุ่งนา <laughs> เกิดอยู่ทุ่งนา เต็มทุ่ง ไม่ได้เอาตะกร้ามา มานาซื่อๆ แล้วก็มาพ้อเห็ดปวก สวัสดีค่ะ <laughs> ยายกอชาแนล มื้อนี้มาเก็บเห็ดอะค่ะ ที่ยายกอบ้างค่ะ ได้เห็ดถุงบักใหญ่เลยค่ะ เก็บเห็ดนะคะ ยายกอได้เห็ดค่ะ
ตกสาซะล่ะ
เก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ด บัดนี้เกี่ยงกันล้างเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องยายกอชาแนลนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ